เสร็จแล้วตรงมาข้างหลังเลยนะคะ
สดุดีกันด้วยกลอนอักษรศิลป์เป็นว่าสิ้นบอกกล่าวเหล่าให้ฟังพวกเราเยาวชนคนธรรมโฆสิตขอน้อมจิตน้อมใจให้ไหลหลัง
มาครานี้จะโชว์ของดีที่มีพลัง ขอเชิญท่านนั่งฟังดูให้โรการ
สาระวิทย์ธรรมโฆสิตในครั้งนี้ มีของดีให้ท่านชมเป็นหลักฐาน
การทดลองตามขั้นตอนตามกระบวนการ
ขอเชิญท่านรับชมโรงเรียนของหนูทดลองค่ะ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ
เธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันสบายดี
สบายดีตรงไหนทำไมเธอดูโทรม
ตรงตรงไหนเอาปากกามาวงคะ
มาเดี๋ยวแม่จะวงให้ดู นี่เธอลองดูกระจกสิ
ทำไมฉันถึงโทรมได้ถึงขนาดนี้
เจ้าไปบนบานศาลกล่าวกับอะไรไว้หรือเปล่า
ข้าไม่รู้
ข้ารู้จักแม่หมออยู่องค์หนึ่งข้าจะพาเจ้าไปหาท่าน
องค์ไหนล่ะ
ข้าจะพาเจ้าไปเดี๋ยวนี้
ไปกัน
โอ้โหบรรเลงได้ไพเราะมากเลย แม่หมอนำขวดมาตีบรรเลงได้อย่างไรล่ะเจ้าคะ
ก่อนที่ข้าจะอธิบายพวกเจ้าสองคนรู้จักเสียงหรือไม่
ไม่
เดี๋ยวนะคะจะอธิบายคำว่าเสียงให้พวกเจ้าฟัง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ เมื่อวัตถุเกิดการสั่นสะเทือนจะทำให้เกิดการอัดและการขยายตัวของคลื่นเสียง แล้วส่งผ่านตัวกลาง เช่น อากาศมายังหูของเรา เสียงสามารถเดินทางผ่านตัวกลางได้ทั้งของแข็งของเหลวและแก๊ส แต่ไม่สามารถเดินทางผ่านสุญญากาศได้
แล้วเสียงสูงเสียงต่ำล่ะเกิดขึ้นได้อย่างไร
เสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากการเสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากความถี่ในการสั่นที่แตกต่างกัน วัตถุที่มีมวลมาก เช่นขวดที่ใส่น้ำมากจะเกิดความถี่ในการสั่นต่ำจึงทำให้เกิดเสียงต่ำ ส่วนวัตถุที่มีมวลน้อยจะเกิดความถี่ในการสั่นสูงจึงทำให้เกิดเสียงสูงไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรล่ะ
จะเห็นได้ว่ากีตาร์มีขนาดสายที่แตกต่าง น จึงทำให้เกิดเสียงที่ไม่เหมือนกัน และกลองเป็นมีขนาดที่ไม่เหมือนกัน จึงทำให้เสียงแตกต่างกันยังไงล่ะ แล้ววันนี้พวกเจ้าสองคนมาหาข้ามีเรื่องอะไรให้ข้าช่วยหรือ
ข้าพาเพื่อนข้ามาข้าเพราะเห็นว่าเพื่อนข้าโทรมผิดปกติข้าไม่รู้ว่าเพื่อนของข้าไปบนบานศาลกล่าวไว้กับอะไรหรือเปล่าข้าจึงขอให้ท่านช่วยดูในให้หน่อยได้ไหมเจ้าคะ
ได้เลยเดี๋ยวข้าจะดูในให้ เจ้าไปทำอะไรมาหรือถึงได้ดูโทรมเยี่ยงนี้
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวข้าจะดูในให้ เปิดหน้าผากให้ข้าดูซิเดี๋ยวข้าจะสแกน เน็ตล่มใช้ไม่ได้เลย เดี๋ยวข้าจะดูในให้เจ้า เจ้าก็ไปบนไว้เยอะเหมือนกันเลยนะ แล้วเจ้าไม่ได้ไปแก้เลยหรือ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีข้าบนไว้นะข้าก็ลืม โห
โอ้
ไฟดับทำไงดี
ทำยังไงดี ผีหลอกหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ ท่านเป็นแม่หมอนะ
อุ๊ยข้าลืม sorry นะ
ข้ามีวิธีข้ามีวิธีข้ามีวิธี
ยังไงยังไงยังไง
มาเรามาทดลองกันเลย
ไปกันเลย
ก่อนอื่นเลยขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนค่ะมีไหมคะถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะเรามาทดลองกันเลยค่ะมาค่ะ
มีผู้กล้าไหมคะ ขอเชิญค่ะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไรคะ อาต้านค่ะมาจากโรงเรียนค่ะการทดลองนี้ค่ะเราจะนำแป้งโดมาปั้นเส้นเลย เส้นเลยค่ะ เส้นเดียว
ใช่ค่ะ
ทำไมสายไฟมันอยู่ยังไง ทำไมอ่ะ ไม่ออกเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่ออกเหรอ
ขอขอบคุณผู้กล้าด้วยค่ะ หูไฟติดจริงๆด้วย
ทำได้ยังไงเนี่ยไฟถึงติดได้ขนาดนี้
หลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เกลือเป็นสารประกอบกลุ่มไอออนิก เมื่อนำมาละลายน้ำจึงแตกตัวเป็นโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออน ซึ่งสามารถนำไฟฟ้าได้เมื่อนำมาผสมกับแป้งจึงทำให้แป้งสามารถนำไฟฟ้าได้ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรล่ะ
การนำไปการนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แอมโมเนียมคลอไรด์และซิงค์คลอไรด์เป็นสารประกอบกลุ่มไอออนิกที่สามารถนำไฟฟ้าได้จากการแตกตัวของไอออน ซึ่งสามารถเป็นสารอิเล็กโทรไลต์ในถ่านไฟฉายได้ไงค่ะ
ว้าว
แล้วเพื่อนของข้าเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนของเจ้าน่ะบนเอาไว้หลายศาลมากๆเลยนะ พาเขาไปแก้ด้วยล่ะ เขาเนี่ยบนน้ำแดงน้ำเขียวเอาไว้พาไปแก้ด้วยล่ะ
แล้วจะทำยังไงดีในช่วงนี้น้ำแดงน้ำเขียวมันขาดตลาดมากเลยนะ
ข้าขอคิดแป๊บนึง
คิดซิคิดซิ
คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่เลิกเล่นก่อน
ไหนอะยังไงเธอล่ะสรุป
มาข้ามาไปดู
ไปสิ
ก็ก่อนอื่นเราขอเชิญผู้กล้าหนึ่งท่านค่ะ
ขอเชิญผู้กล้าอีกสักหนึ่งคน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนอะไรชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์คุณกัญญานะคะ ชื่อมิมค่ะ
ชื่อซีรอสค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวก็เรามาแบ่งหน้าที่กันก็คือให้ทุกคนเทลงไปในนี้นะคะ แล้วก็น้ำเทน้ำ
เทน้ำใส่ใน
เชิญเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าใส่อันไหนบ้างคะ
ใส่สองอันนี้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ปริมาณเท่าไหร่คะ
ได้หมดเลยค่ะตามใจเลย
เอาสัก ร้อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าแล้วกัน
ได้แล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไปรับมากๆค่ะ
อ่ะทีนี้นะคะ หนูมีน้ำวิเศษอยู่สองแก้ว ให้พวกพี่ๆรุ่นเดียวกันนั่นแหละค่ะ ลองเทลงไปดูนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เทแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ แล้วก็แก้วนั้นก็เทใส่นี้เลยค่ะ เปลี่ยนกันได้ไหม
เทเลยไหม
ได้อ๋อเอาแก้วนี้มาใส่นี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าหนูยกออกมาค่ะ ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราได้หมด
งั้นใส่แล้วนะคะ
ใส่ได้เลยค่ะ
ใส่
โอ้ ก็ขอขอบคุณผู้กล้าด้วยนะคะ
ก่อนไปของฝากก่อนนะคะ ไข่ต้มจากสำนักแม่หมอนะคะอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ไข่ใส่ให้หมดนะคะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ ขอขอบคุณผู้กล้าค่ะ
ว้าว น้ำเปลี่ยนสีจริงด้วย
มาข้าจะอธิบายให้ฟัง นี่แก้วนี้น่ะ รู้ไหม อันนั้นน่ะ มันคือน้ำกะหล่ำปีม่วง ซึ่งแก้วเนี้ยถ้าใส่น้ำใส่น้ำส้มสายชูลงไป ซึ่งน้ำส้มสายชูมีกรดเป็นเบส เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็นกรด เออ ถูกแล้ว น้ำส้มสายชูมีเป็นกรด และจะทำให้เป็นสีแดง และแก้วนี้ ก็มีสมบัติเป็นเบส และใส่ลงไปในน้ำกะหล่ำปีสีม่วง เลย กลายเป็นสีเขียว มันถึงแต่มันไม่เป็นสีเขียวก็ขอโทษด้วยนะคะ น้ำมันเข้มเกินไป
แล้วนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรล่ะ
อ๋อ พวกเจ้ารู้กระดาษรู้จักกระดาษลิตมัสไหมล่ะ
ไม่
กระดาษลิตมัสสามารถใช้ตรวจสอบสมบัติของสารและบอกได้ว่ามีสมบัติเป็นกรดเบสหรือเป็นกลาง และชุดตรวจสอบค่า พี เอช ของดินเหมือนกัน ใช้หลักการเดียวกันเลย
ไปนั้นเราเอาน้ำแดงน้ำเขียวที่เธอทำมาไปแก้บนกันเถอะ แม่หมอแม่หมอ
แม่หมอแม่หมอ
ว่าไงว่าไงว่าไง
ข้ามาแก้บน
ตั้งให้ข้าดูสิ โอ้ my god น้ำแดงน้ำเขียวจริงๆด้วย ข้ารับคำแก้บนล่ะ ต่อไปนี้อย่าไปบนไว้ที่ไหนอีกล่ะ เนี่ยเห็นไหมมาแก้กับข้าเป็นไงล่ะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะ เพราะว่าตัวเองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งใกล้ตัว เราสามารถนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
นอกจากนี้นะคะ วิทยาศาสตร์ยังทำให้โลกของเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย
เห็นไหมล่ะคะ วิทยาศาสตร์มีประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ
วิทยาศาสตร์สร้างช ติให้ก้าวไกล
วิทยาศาสตร์สร้างไทยให้ก้าวหน้า
วิทยาศาสตร์สร้างความรู้คู่ปัญญา
วิทยาศาสตร์พัฒนาคุณค่าคน พวกเรา SciShow จากโรงเรียนธรรมโฆสิตขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ